สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทุกกรณีนะครับ ก่อนอื่นก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักสิบล่างนะครับสูตรนี้เริ่มตั้งแต่งวดวันที่16เมษายนนะครับเพื่อหาผลในงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับ ก็มาดูกันนะครับสูตรเป็นมาอย่างไรนะครับสูตรนี้ผมจะใช้หลัก หมื่นบวกหลักพันนะครับ บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปอย่างละแต้มนะครับ0บวก0ได้0นะครับ0เพิ่มอีก1แต้มก็เป็น1นะครับ1เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น2นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่2พฤษภาคมเลขออก501 272ข้างล่าง18นะครับ งวดนี้หลัก10ล่างของเราก็เข้าเลข1นะครับ เข้าเลข1นะครับ ต่อไปเราก็ทำแบบเดิมนะครับ0บวก1ได้1 1เพิ่มไปอีกแต้มก็เป็น2 2เพิ่มอีกแต้มก็เป็น3ผลการออกรางวัลงวดวันที่16พฤษภาคมเลขออก684579ข้างล่าง14นะครับ1ก็เข้าหลัก10ล่างนะครับ อันนี้นะครับเข้าหลัก10ล่าง ต่อไปก็ทำแบบเดิมนะครับ8บวก4ก็เป็น12เราแต่เลข2นะครับ2เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น3 3เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น4นะครับงวดนี้ งวดวันที่1มิถุนายนเลขออก292 972ข้างล่าง45นะครับ4ก็เข้าหลัก10ล่างนะครับงวดนี้นะครับ ต่อไปก็ทำแบบเดิมนะครับ9บวก2ก็เป็น11นะครับเอาแต่เลข1นะครับ1เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น2 2เพิ่มอีก1แต้มก็เป็น3นะครับ งวดวันที่16มิถุนายนเลขออก691 861ข้างล่าง17นะครับ งวดนี้ก็เข้าเลข1นะครับ1ก็มาหลัก10ล่างนะครับ ต่อไปเราก็ทำแบบเดิมนะครับ9บวก1ก็เป็น10นะครับ10เราเอาแต่เลข0นะครับ10เพิ่มไป1แต้มก็เป็น11เอาแต่เลข1นะครับ1เพิ่ม1แต้มก็เป็น12เอาแต่เลข2นะครับ ผลการออกรางวัลงวดวันที่1กรกฎาคมเลขออก713 517ข้างล่าง29นะครับงวดนี้2ก็เข้าหลัก10ล่างนะครับ ต่อไปเราก็มาดูงวดที่จะถึงนะครับงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ สูตรนี้จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ แล้วก็บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปอย่างละแต้มนะครับ บวกกันเลยนะครับ1บวก3 1บวก3ก็เป็น4นะครับ วางเลข4ไว้เลยนะครับ4เพิ่มไปอีก1แต้ม ก็เป็น5 5เพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น6นะครับ หลัก10ล่างของเรามีเลข4เลข5เลข6นะครับตัวไหนจะมานะครับในงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ